สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเพาะเมล็ดผักกาดกวางตุ้งกันนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราจะเอาดินปลูกนะคะ ที่เราทำการหมักเองใส่ในหลุม ในหลุมถาดเพาะนะคะ ก็จะเจาะอย่างเงี้ยทุกรูเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหลังจากเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาฟอกกี้รดน้ำอีกที เราจะนำไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ ประมาณสองวันเราถึงจะเอาออก ที่แดดรำไรนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดใน อี พี นี้ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามทักมาได้เลยนะคะ